This is ราชดำเนิน
My niggas consider it's pivotal. Trap through the app, make her clap it, though cap it. She tapping it fast. I think that she know they be cashing it. Standing 6 feet up, casting a shadow on niggas that talk like they bad it, but know that we doubt it. They talk far from actual. I make the way so tsunami, I dare you to paddling. That trunk steady rattling. Blowing top tier to keep my thoughts clear. I see the optim there, I'm on my shot call a big boss shit. I never know the time, I'm never clocking in. Wildflower, I'm like Denzel. I've been the man on fire, bitch. I'm hot lava. You are not scarlet, you are proud, proudly. I'm a real nigga to the coffin seal. Heart chill from all this talking real. Recent life feel like a highlight reel. Currently thumbing through currency. I'm from the
Ladies and gentlemen, this bout is brought to you by M150. And introducing our referee on stage, Mr. Paitoon Kopklang. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, 21 years of age, he stands at 166 centimeters tall and weighing in 135.9 pounds. He a record of 51 wins, 19 losses and 2 draw, representing Bangkok, Thailand. Let's hear it for จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ And his opponent fighting out of the blue corner, 30 years of age. He stands at 169 centimeters tall and weighing 137.8 pounds. He a record of 16 wins, 9 losses and 4 draw. Fighting out of Rio de Janeiro, Brazil. Let's hear it for Rosauro Manop Gym.
นาทีระทึกใจครับกับ RWS Fight Night X เกียรติเพชรวันนี้ครับโอ้โหเปิดหัวคู่แรกนี่ต้องบอกว่านำซุปเปอร์สตาร์ชื่อเสียงระดับโลกมาโชว์กันที่นี่ครับบ้านของ Muay Thai สนามมวยเวทีราชดำเนิน
ก็คิดดูเองครับว่าเดือดไม่เดือดขนาดไหนครับ ไฟก่อนชกคู่เอกไฟนี้ชกคู่แรกเท่านั้นเอง
โอ้โหนี่แหละครับคุณภาพวันนี้นี่ต้องบอกว่าแน่นๆเลยครับทางช่อง Workpoint TV กดหมายเลข 23 กับวันครอบครัวแบบนี้ครับ
นี่ครับนี่คือกีฬาที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกครอบครัวครับหมัดขวาแล้วก็เติมด้วยแข้งซ้ายครับเจ้าเสือใหญ่
ดูได้ทุกเพศทุกวัยแต่ว่าอย่าเผลอไผลนะครับ เผลอพลาดแวบเดียวครับ ได้คุยกับหมอแน่นอนนะครับเอาดูครับเน้นหนักๆเลยครับเจ้าเสือใหญ่
แต่เป็นการดูแล้วเปิดโอกาสให้โรซาโร่ที่เดินเข้าหาก่อนครับ เปิดเกมพยายามที่จะเตะครับโรซาโร่ซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะโอ้โดนมาซ้าย
โอ้ นี่ครับมาเห็นชัดเจนว่าไฟนี้เจ้าเสือใหญ่หมัดมาเน้นมากขึ้นครับค่ายมวยส.เดชะพันธ์นี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ค่ายในเมืองไทยที่มีการลงนวมให้กับนัก Muay Thai ในค่ายครับ
นี่ครับ คือ Muay Thai เนี่ยมันต้องพัฒนาหลายๆจุดหลายด้านครับก่อนหน้านี้นี่ชัดเจนครับเรื่องของนวมเรื่องของการต่อยหมัดเราอาจจะไม่ได้เน้นมากนักครับ
โอ้ ไปเน้นอาวุธ Muay Thai ครับแต่ว่าทุกวันนี้ครับนักชกจากทั่วทุกมุมโลกครับเขามาเน้นอาวุธ Muay Thai แต่เขาเก่งหมัดมาครับนี่คือข้อได้เปรียบของนักชกต่างชาติ
ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเสริมตรงนี้ครับ บนเวทีครับ พยายามที่จะ ออกอาวุธที่ จุกจิกกวนใจอยู่ครับโรซาโร่ครับแต่โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
บาทาลูกพักเขาแบบว่าสองเด้งครับสองชั้นเข้าไปเลยทีมหน้าก็พี่เอา โอ้พยายามจะโชว์ครับทางด้านของเจ้าเสือใหญ่โชว์ลูกไม้ Muay Thai ครับ
แต่ดูโรซาโร่ครับมีเหมือนกันครับ
ศอก
มีลูกศอกเหมือนกันครับ กระโดดเข่าลอย
เข้าลอยหูยเล็งเล็งเล็งแม่กดสูตรยังไม่ติดครับ
โอ้นี่ครับวัดระยะครับเอาครับเตะขวาเจาะยางไปก่อนครับโรซาโร่เตะคืน
สืบเข้าไปสืบเข้าไปครับเจ้าปริ้นครับ เจ้าปริ้นหรือว่าเจ้าเสือใหญ่เอาเตะขาเจาะยางแม่แฟนมวยต่างชาตินี่เฮกันลั่นเลยเอาหมัดบวกเข้าไป
อย่าครับอย่าได้ท้าทายครับหมัดมวยครับโรซาโร่ก็มั่นใจสภาพร่างกายตัวเองแหละครับเตะซ้ายครับ ขยับ
โอ้โหตุยทอ้งโอ้โหแน่นๆโอ้โห
โอ โอ้
เผลอกวางลาน
โห เอาครับมันไม่เจ็บแล้วนะมันเขินนะ
โอ้โห โอ้เขินหน้าแดงแล้วครับแบบนี้ไต่ขวาขึ้นไปที่โรซาโร่โดนบวกอีกโอ้โห พอจะเอาคืนหน่อยก็โดนสวนขึ้นมาหนักๆแบบนี้คิดหนักหรือเปล่า
โอ้นี่ครับคือตอนนี้ก็ต้องคิดแหละครับโรซาโร่ครับ แกจะเล่นตามเจ้าเสือใหญ่ก็ไม่ได้นะ โอ้เอาครับ ขยับเตะขวามา
ไปบังเอาโดนบวกหมัดเนี่ยจังหวะขยับจังหวะเงี้ยแล้วเจ้าเสือใหญ่เร็วกว่า
โอ้ย เซ
จิ้มท้อง
โอ้ตอนนี้นี่อยู่ในมุมอับครับอยู่ในมุมอับครับ
เด้งตี
พยายามที่จะเด้งตีคืนครับ แต่กรรมการสั่งเบรกสั่งหยุดต้องแยกครับ ต้องหยุดครับ ขยับ วนออกมา
สืบ สืบสืบมาหาระฆังยกแรกดังขึ้นครับ เป็น3 นาทีคุณภาพจริงๆครับ เห็นหลายๆอย่างแล้วครับอาวุธ Muay Thai เจ้าเสือใหญ่มีบาทาลูกพักมีเผลกว่าการเข่าลอย2ชั้นมีเห็นแวบๆแต่กดไม่ติดจอยมันลื่นไปหน่อย
เชื่อว่ายกต่อไปนี่น่าติดตามมากๆครับ
กลับมาที่บ้านของ Muay Thai สนามมวยเวทีราชดำเนินครับกับ RWS Fight Night X เกียรติเพชรครับ3นาทีแรกนี่โอ้โหมันดีเหลือเกิน
นี่คือคู่เปิดหัวของเราคู่แรกครับ มีอาวุธหลากหลายให้เห็นครับยกนี้เข้มข้นกว่าเดิมแน่ครับแต่คะแนนยกที่ผ่านมาเป็นอย่างไรครับอยู่ที่เจ้าเสือใหญ่ครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ในยกแรก10-9 ทั้ง3 เสียงครับบังติ๊บ
เอา โอ้โหแม้ว่าคะแนนจะไปก่อนแล้วครับเจ้าเสือยังไม่หยุดครับเหมือนเห็นคะแนนแล้วมันมีพลังครับเดินเข้าไปต่อยท้องในยกต้นเกมแล้วพยายามสับขาแต่ดูครับแม่โรซาโลเตะเจาะยางขึ้นเจ้าเสือใหญ่ต้องขู่ครับสับศอกเอาหล่นไม่หล่น
โอ้โหนี่เร่งเลยครับเร่งทั้งคู่ครับโดนกระจับยังไงครับไม่เป็นไรครับไปต่อครับ ขยับเดิน ทีมาก่อนครับโรซาโลเจ้าเสือใหญ่ค่อยๆหาจังหวะรอครับ รอ โยกโยกหลอก
สับไปดิโอ้โห
เตะเจาะยางสับครับสับ สับแล้วต่อย
จิ้มท้องเอา แม่หลากหลายเหลือเกินครับเจาะยางขึ้นหน้าลงลำตัวเดี๋ยวดูครับโรซาโลจะอ่อนให้เห็นตรงไหนครับเจ้าเสือใหญ่ฮิรันวันใหม่จะมีโอ้โห แม่ดอกนี้เอาไป5 กะโหลก
โอ้โหแล้วที่สำคัญเพิ่งจะหลุดออกมาจากมุมอับได้ครับเอาครับหลุดออกมาได้พยายามที่จะตีวงในดิ้นหลุดแล้วตีเตะซ้ายไปครับเจ้าเสือใหญ่ โยกมาโรซาโลยังไงหน้าเริ
โอ้โห่
มไม่บอกบุญไม่รับแล้วบักติ๊บ
สองพระป่าใครอย่าเพิ่งมานะผ่านไปก่อนบ้านนี้ไม่รับเอาดูครับโรซาโลพยายามถีบติดเบรกเอาไว้ครับแต่ว่าเจ้าเสือใหญ่ครับเจาะไปที่หน้าขา มาวานตะปูเรือใบครับดูดอกยางยี่ห้ออะไรจิ้มท้องไปก่อนโอ้ยโดนเต็มเต็ม
โอ้โหเหมือนจะหล่นครับแต่ยังทนอยู่ครับโอ้ยสุดท้ายครับ
นี่ไง โอ้โหเก็บอาการดีมากแชมป์
เอาครับ เสียหลักเฉยๆครับไม่ได้เป็นไรครับ ไปครับ ขยับต่อครับเตะขวาเตะก่อนครับทีบคืนหมัดขวา
โอ้ ไปเรื่อยๆครับเจ้าเสือใหญ่ครับเดินเกมบุกแต่ไม่ได้บุกแบบมั่วซั่วครับ ค่อยๆเน้นค่อยๆย้ำอัดเข้าไปครับดูครับแม่โรซาโลนี่ก็สู้ดีเหลือเกิน
แต่เหมือนว่าโดนตรงไหนก็เจ็บตรงนั้นแหละครับครับเตะคืนเตะคืนครับ
โอ้โหเตะแล้วกระเด้งแล้วเตะตัวเองกระเด้งแล้ว
นี่ครับขยับไปเร่งต่อครับซ้ายครับเจ้าเสือใหญ่เกี่ยวล่าง
เอาดี โอ้โหมัด
อุ้ยต่อยหมัดครับ
โอ้โหจังหวะฮุกซ้ายแล้วทิ่มฮุกขวาแล้วทิ่มซ้ายตรงเจ้าเอาฤาษีบทยาก็มาเอาดิเอาดิโอ้โห เอาปล่อยให้โชว์อยู่นานแล้วทนไม่ไหวแล้วโรซาโลขอโชว์บ้าง
โอ้โหมีเหมือนกันครับ
โอ้ยเอาดิเอา
เอาครับเอาครับโชว์ได้แต่โดน
กระตุกหนวดเสือหรือเปล่า
แล้วเป็นไง
ไอเสือมาแล้ว
โอ้โหนี่ครับดักศอกเจ้าเสือใหญ่
เอาเซ่
ซ้ายครับ นี่ครับเฉียวหน้าเฉียวตาชักจะมองนาฬิกา
โอ้โห
หมดหรือยังบางทีหมดหรือยัง
หมดไม่หมดไม่รู้เจ้าเสือใหญ่เอาคืนเอาโอสูตรติดไม่ติดครับฤาษีบทยา แข้งซ้ายพับในโรซาโลโยกเจ้าเสือใหญ่สับสับสับจิ้มหมัดตรงไปโอ้โหแม่นเหลือเกิน
โอ้โหนี่กันเลือกเลยครับเจ้าเสือใหญ่ ขยับมาครับครับมุมขวาล่างนี่คู่ต่อไปนะ
โอ้
เพชรใหม่กับเลซ่าครับรุ่นใหญ่ครับ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ โอ้โห
สองนี่ครับเฉียวไปนิดเดียวครับอ้าวครับ
โอ้มันจริง เป็นคุณภาพที่ต้องบอกว่าวัดกันด้วยหัวใจครับเจ้าเสือใหญ่นี่ใช้อาวุธแต่โรซาโร่นี่ใช้หัวใจครับแชมป์
แลกกันครับ กลับมาติดตามกันต่อครับ2ยกผ่านพ้นไปครับ คู่แรกในการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้ครับ ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 ครับนี่รายการสดนะครับย้ำครับ
สดนะ RWS เราไม่ทำเทปนะครับ ให้แฟนมวยได้ดูกันแบบสดๆที่บ้านของ Muay Thai แห่งนี้ไปเลย
เอาครับไปต่อครับ ซ้ายครับ ขยับมา โอ้แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเจ้าเสือใหญ่ก็พยายามที่จะเปิดเกมนะครับ2ยกที่ผ่านมาก็ยังเป็นเจ้าเสือใหญ่ที่ชนะไปได้ครับ10-9 ทั้ง3เสียง
แต่นี่คือจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวของนักมวยที่มีความเป็นซุปเปอร์สตาร์อยู่ในตัวครับคะแนนจะนำเท่าไหร่ไม่รู้แต่สิ่งที่เขาต้องทำคือทำให้แฟนมวยถูกใจในการชกของเขาครับ
แล้วดูครับต่างฝ่ายต่างติดเล่นมากเกินไปเปล่าครับ
เดี๋ยวดูติดเล่นเหรอนี่ไง
โอ้ นี่ครับ
ได้ยินผมไม่เล่นครับพี่แชมป์ผมเอาจริง
โอ้โหมันต้องแบบนี้ครับโชว์เลยครับ
โชว์ได้โชว์โอ้โอ้โอ้ยังไม่ได้
ไป ยังไว้ได้ครับ สู้กันต่อครับยกนี้ยกสุดท้ายครับยกที่3ครับ โรซาโร่
จิ้ม
ต้องได้นับคืนนะอย่างน้อยๆนะ
หนึ่งนับก็คือเพื่อไล่ตีเสมอครับ เดี๋ยวดูครับเจ้าเสือใหญ่นี่คะแนนนี้ไปแล้วครับแต่ว่าดูครับยังไม่ยอมโอ้ย
โอ้ ยศอก
จิ้มหมัดขวาแล้วสับซ้ายสั้นๆน้ำกระจายดูครับโอ้ย
โอ้แตกเลยครับเอาครับโอ
แตกเลย โอ้โห้ นึกว่าขวาเนอะสับเข้าไป
ไม่เอาเลยหรือเปล่าครับโอ้
เหมือนเฉาะมะพร้าวน้ำหอมแล้วน้ำมันกระจายอ่ะ
โหบางทิพย์ดูแผลครับ
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ไม่ไหวครับโอ้
จบเลยโอ้โห
โห
โชว์เดียว โอ้โหเลือดทะลักไหลติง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 เลย
โอ้นี่ครับแล้วก็เป็นไฟแรกของเจ้าเสือใหญ่ที่เอาชนะได้แบบไม่ครบยกครับ
โอ้โหสวยสดงดงามครับ
โอ้นี่แผล
นี่คือความร้ายกาจความร้ายแรงของอาวุธ Muay Thai ครับแต่ว่าความปลอดภัยพี่น้องแฟนมวยชาวไทยสบายใจได้ครับ ที่นี่มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและมีการดูแลรักษาอย่างเต็มที่ครับอ้าวนี่ครับหายแล้วครับแต่ว่าเลือดยังไม่หยุดไหลเท่านั้นเอง เป็นภาพที่สวยงามครับที่เกิดขึ้นจากบ้านของ Muay Thai บันทึกไว้ครับวันนี้ครับ15 เมษายนวันครอบครัวปี 66 เจ้าปิงครับเจ้าเสือใหญ่ส.เดชพันธ์สับเอาชนะแตกครับ โรซาโร่นักชกจากบราซิลไปในยกที่ 3 ครับ
จะดูครับ จังหวะไหนครับนี่ครับศอกครับศอกซ้ายครับ
โอ้โหโชว์เลยเดี๋ยวดูนะปั้ง
นี่ครับโอ้โห
เนี่ยเหมือนเอาอีโต้เฉาะมะพร้าวน้ำอ่อนอะมะพร้าวน้ำหอมอะเนี่ยเฉาะปุ๊บมันกระจายเลยอะ
นะ ดู อีกที
โอ้โหเห็นแล้วอยากกินมะพร้าวน้ำหอมสับไปโชว์
นี่ครับโอ้โห
โอ้โหไหนขอดูชัดๆอีกสักที นี่คือความร้ายกาจของอาวุธ Muay Thai ดูครับโอ้โหเลือดทะลัก ไหลเป็นทาง
Ladies and gentlemen, after 1 minute and 7 seconds of the third round, we have a winner by way of technical knockout, red corner เจ้าเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์
ครับนี่ครับเจ้าเสือใหญ่ครับเอาชนะแตกไปได้ยกที่3ครับ